สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตหมูแม่พันธุ์ของเฮานะครับ สี่ตัวครับ สอง ตัวนี้ อันนี้เพิ่งเอาออกมาใหม่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สาม พู้นตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ก็ถึงกำหนดคลอดเพิ่นแล้วครับ กำหนดคลอดเพิ่นมื้อนี้ครับ วันที่ 24 พฤษภาครับ ครบ 114 มื้อครับ ตั้งท้อง ตอนนี้ก็สายแล้วครับ 10 โมงแล้ว ยังบ่มีท่าทีอยู่ว่าสิคลอดครับ เที่ยวลุกเที่ยวนอน เที่ยวลุกเที่ยวนอนนะครับ สงสัยเริ่มเจ็บท้องแล้ว อวัยวะเพศเพิ่นก็เหี่ยวลงแล้วครับ หว่างสองสามมื้อเพิ่นยังตึง แดงตึงอยู่ มื้อนี้เหี่ยวแล้ว นอนเซาอยู่ ใกล้แล้วบ่ เป็นจั่งใด หึ นี่ครับ ลูบ ลูบเบิ่งดูนี่ ใกล้แล้วบ่ นี่ครับ ลูกเพิ่นดืดๆๆๆ อยู่ข้างในอยู่นี่ นี่ ตำมืออยู่ น้ำนมเริ่มมีแล้วครับ นมเพิ่นก็ข้างละแปดเต้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองข้างก็ 16 เต้าครับ อันนี้เพิ่งจะท้องแรกครับ แม่สาว ยังนอนอยู่ สงสัยเจ็บท้องมาเป็นบาดครับ ยามเพิ่นเจ็บท้องมาเพิ่นก็ลุก เที่ยวลุกเที่ยวนอนอยู่ ก็รอต่อไปครับมื้อนี้ ครบรอบเพิ่น ว่าเพิ่นสิตรงอยู่บ่ 114 มื้อมื้อนี้ ถ้ามื้อนี้บ่ได้ มื้อแลงบ่ได้ก็มื้ออื่นพุ้นละ เดี๋ยวอัปเดตต่อไปครับ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งเนาะ ตอนมันคลอด ครับ ก็เลยมามื้อหนึ่งนะครับ คือวันที่ 26 ฤกษ์งามยามดีครับ ได้ตอนกลางคืน อยู่กันสองคนครับ ก็ต้องได้ทำคลอดเองแล้วครับ บาดนี้ ครั้งแรก บ่มีคนมาเบิ่งนำเลย จักสิเป็นบ่เป็นดอกครับ บัดนี้ มาลองเบิ่งกัน รอเพิ่น 2 มื้อกับคืนหนึ่งครับ คืนที่สองจั่ง พี้ จั่งได้เวลาคลอดเพิ่น บ่เป็นอันหลับอันนอนนะครับ ที่ถ่ายคลิปนี่ก็น่าจะเป็นตัวที่สามครับ
นะ
ออกมาแล้ว ก็ได้ตัว ทั้งเบิดก็ได้ตัวผู้ห้าตัวครับ ตัวแม่สามตัว
ตัวใหญ่ขนาด หลุดมือได้
ทั้งเบิดได้แปดตัว บ่ค่อยหมานปานใดครับ แถมเฮ็ดคลอดเองต่างหาก ก็บ่ลองก็เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อหรอกครับ ต้องลงมือเฮ็ดเอง อยู่กันสองคน ออกมาก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเพิ่นก่อนครับ น้ำเมือกน้ำหยังครับ ทำความสะอาดก่อน อันดับแรกก็เอาผ้าเช็ดในปากเพิ่นออกครับ อย่าให้ในปากเพิ่นมีหยัง น้ำหยัง เดี๋ยวเพิ่นหายใจบ่ออกครับ เช็ดในปากแล้วจั่งทำความสะอาดตัวเพิ่น ผ้าเช็ดมาเช็ด แล้วก็เตรียมตัวตัดสายสะดือเพิ่นครับ กรรไกรเฮาก็เอาราดแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ กันติดเชื้อ ก็สิเอาด้ายครับ ด้ายที่เขามัดกระสอบมานะครับ กระสอบปุ๋ย กระสอบฮำนั่นแหละ ด้ายสีขาวๆ นะ รัดออกจากสายสะดือครับ รัดออกก่อน เดี๋ยวเลือดเพิ่นออก รัดบ่ต้องแน่นแฮงนะครับ ถ้าดึงแฮงโพดขาดปุ๊ด ถ้าบ่แน่นแฮงก็บ่อยู่ครับ เลือดไหลออก ถ้าเลือดไหลออกเบิดโตก็ย้านเพิ่นตายครับ มัดแล้วก็ตัดครับ สายสะดือเพิ่น ตัดสายสะดือแล้วก็ตัดหางครับ ต้องการยาวสั้นส่ำใด ตัดออก แล้วก็ใส่ยาเหลืองครับ หม่องแผลเพิ่น ตรงสะดือกับหาง ทายาเหลือง ทายาเหลืองแล้วก็มียาปั๊มปากพร้อมครับ หมูแรกเกิดเนาะ ก็ปั๊มสักกึกเดียวพอ บ่ต้องปั๊มหลายครับ อันนี้คนอยู่บ้านล่ะครับ มาเฮ็ดคลอดให้ก็จำเอานำเพิ่น เพิ่นก็สอนนำ ถ้าสิเอิ้นเพิ่นไปเฮ็ดนำตลอดก็เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อครับ ต้องลงมือเฮ็ดเองนำ หมูเจ้าของ เรียบร้อยครับ บัดนี้ก็สิเป็นขั้นตอนตัดแข้วนะครับบัดนี้
แม่นของสิมาแล้วเด้อ เป็นข้อเบ่งนะฮะ
แข้วเพิ่นก็สิมีทั้งเทิงสี่เล่ม ข้างล่างสี่เล่มครับ
หาตัวนี้บ่เห็น
เป็นหยังต้องตัดแข้วครับ เพราะว่ายามเพิ่นไปกินนมแม่นะครับ นมแม่เพิ่นสิบาดเบิดครับ แม่เพิ่นสิบ่ให้กินนม แรกเกิดนี่ต้องตัดแข้วก่อน ตัดก็บ่คล่องมาแล้วครับ หมูฮ้องแน่ก็ย้านมันเจ็บ ดิ้นแน่ก็ย้านมันเจ็บนะครับ ตัดก็ต้องระวัง ย้านถืกลิ้นเพิ่น ถืกไอ้ปากเพิ่น รอบก่อนเนี่ยเลือดแตกครับ รอบก่อน <laughs> ตัดถืกลิ้นเพิ่นรอบก่อน แต่ว่ารอบนี้ก็โอเค อาจสิช้าหน่อย แต่ว่าบ่เป็นหยัง ฝึกไปเรื่อยๆ ตัดแข้วสี่เล่ม โอ้ คนที่เพิ่นชำนาญครับอยู่บ้านนี่ จับหมูได้อ้าปากตัดแต๊บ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  โอ้ แป๊บเดียว คนที่เพิ่นเก่งแล้วนะ เรียบร้อย
โอ้ย ตัดแข้วซื่อๆ ดอก
โอ้ย อยากไปแล้วพู้
ฮ้องดังแท้
เรียบร้อย ครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับ ตอนเช้าแล้ว ทั้งเบิดได้แปดตัว ความท้องแม่เพิ่นบักใหญ่หนึ่ง อันนี้ผสมหลอดครับ ผสมเทียม แม่ใหม่ ได้แปดตัวก็ถือว่าโอเคครับ บ่น้อยบ่หลาย ผสมหลอด โตเสมอกันขนาด จะได้ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเด้อ คนบ้านนอกทำกินครับ กะเลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ไปนำอยู่บ้านเฮา ปลูกผักไปนำ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์นำ แต่อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
คันมันอยู่ไกลๆ แล้วเฮาสิเอิ้นมันว่าความฝัน แต่คันเฮาเข้าไปใกล้มัน มันสิเปลี่ยนชื่อว่าเป้าหมาย แต่คันมื้อใดมันอยู่ในมือเฮา เฮาสิเอิ้นมันว่าความสุข คันมื้อนี้คิดว่ารวยบ่พอ ก็ให้อวยคอไปเบิ่งขอทาน คันคิดว่าบ่สวยบ่หล่อทรมาน ก็ให้หันคอไปเบิ่งคนพิการที่เพิ่นคลานย่าง ความอยู่ไกลเฮ็ดให้ใจเฮาคิดฮอด ความกล้าสิสอนตอนเฮาย้าน เฮาสิฮู้ตัวตนของคนรอบข้างของเฮาก็ต่อเมื่อเฮาทุกข์ยาก เฮาสิฮู้ตัวตนที่แท้จริงของคนที่บอกว่าฮักเฮามาก ก็ต่อเมื่อเฮามาลำบากนำกัน มีโอกาสเว้าก็ให้เว้ามื้อนี้ มีโอกาสเฮ็ดก็ให้เฮ็ดมื้อนี้ เพราะคำว่าเอาไว้ทีหลัง บางทีมันก็อาจสิเปลี่ยนมาเป็นคำว่าสายเกินไปก็ได้